นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Investment Minutes นาทีลงทุนนะครับพฤหัสบดี สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โสพล ณวรัตนาพงศ์ครับ
และธัญมัยอนันตกรณีวัฒน์ค่ะทาง Facebook Live ที่เพจสำนักข่าวไทยด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมช่องทางนี้แล้วก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะสื่อสารส่งคำถามเข้ามาที่ด้านล่างคือเซ็ตโซเชียลมีเดียนะคะก็เป็นช่องทางการสื่อสารของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยให้ความรู้การลงทุนกันค่ะ
ครับ ถ้าอยากติดตามการวิเคราะห์แนวโน้มภาวะการลงทุนตลอดทั้งวันไปได้ที่ เซ็ตเทรด ดอท คอม แล้วก็ Facebook Settrade Club ด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาละ
ก็มีเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐอย่างที่บอกไว้ประชุมมาสองวัน
มาเริ่มต้นกัน อ่า
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
รู้ผลแล้ว
เช้าวันนี้ทราบผลก็ตามคาดนะคะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับใกล้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะส่งผลให้ดาวโจนส์ปิดบวกไปได้ หนึ่งร้อยหกสิบจุดสองเก้า จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวก สี่สิบ NASDAQ บวก หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะเฟดมีมติคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเมื่อวานนี้ยืนยันว่าจะใช้เครื่องมือทั้งหมดที่เฟดมีอยู่เพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจประโยคนี้แหละค่ะที่ทำให้หุ้นขึ้นได้โดยเจอโรมพาเวลบอกว่าจนกว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวขึ้นเนี่ยจะใช้เครื่องมือทั้งหมดเลยเพื่อสนับสนุนและเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของเฟดในการจ้างงานอย่างเต็มศักยภาพและยังได้แรงหนุนจากการที่ จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นและเฟดก็จะใช้เงินอัดฉีดเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะนักลงทุนจับตาพรรคเดโมแครตและทำเนียบขาวที่กำลังเจรจาเกี่ยวกับรายละเอียดของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ซึ่งรวมถึงการขยายโครงการช่วยเหลือคนว่างงานที่จะหมดอายุสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ขยับไปดูหุ้นทางฝั่งยุโรปกันบ้างนะครับ หุ้นทางฝั่งยุโรปปิดลบ แต่ว่าเป็นการปิดลบเพราะว่าเขารอผลการประชุมเฟดอยู่นะครับ ฟุตซี่ร้อยลอนดอนนั้นขยับบวกขึ้นมาได้นิดเดียว สองจุดสอง จุด ดัค ของเยอรมันลงไป สิบสาม จุด แล้วก็ ซี เอ ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศส ปิดวันทำการล่าสุดเพิ่มขึ้นมาได้ ยี่สิบเก้า จุดนะครับ นักลงทุนชะลอการเข้าซื้อนะครับ รอผลการประชุมเฟด แล้วก็แถลงข่าวการแถลงข่าวของเจอโรมพาวเวลด้วย มีแรงกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ยังคงเพิ่มขึ้นทั่วโลก สหรัฐมีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพิ่มมากกว่า หนึ่งพัน รายเป็นวันที่สองติดต่อกัน จีนมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย กับ หนึ่ง ราย ซึ่งถือว่ามากที่สุดในวันเดียวนะครับ ในรอบกว่า สาม เดือนครึ่ง ส่วนผลประกอบการที่อ่อนแอเกินคาดของบริษัทจดทะเบียนในยุโรปก็เป็นอีกปัจจัยที่ถ่วงตลาดด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะ ราคาน้ำมันนะคะได้รับผลกระทบจากสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐลดลงเกินคาดนะคะก็เลยราคาน้ำมันขยับบวกขึ้นค่ะ ดับเบิลยู ที ไอ บวก ยี่สิบสาม เซนต์เบรนท์เพิ่มมา ห้าสิบสาม เซนต์นะคะได้น้ำมันดิบดูไบเพิ่มขึ้น สิบหก เซนต์ค่ะที่ตลาดนิวยอร์กปิดบวกไปเมื่อคืนนี้เพราะสหรัฐเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบลดลงมากกว่าที่คาดนะคะ อี ไอ เอ รายงานสต็อกน้ำมันดิบลง สิบจุดหก ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่ผ่านมามากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้จะลงเพียง หนึ่งล้านสองแสนบาร์เรลส่วนสถาบันปิโตรเลียมอเมริกาหรือ เอ พี ไอ ซึ่งเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำมันของสหรัฐเนี่ยเผยว่าเผยก่อนหน้านี้นะคะว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐลดลงมาถึง หกล้านแปดแสนบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ส่วนบ้านเรานะคะวันนี้มีความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันคือลงนะคะ สี่สิบ สตางค์ต่อลิตร ยกเว้น อี แปดห้า ลดลง ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตร ส่วนดีเซลคงเดิม อันนี้เป็นราคาของปตท.และบางจากค่ะ
ทองคำยังคงร้อนแรงนะครับทำสถิตินิวไฮเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ขึ้นไปอีก แปด เหรียญ แปดสิบ เซนต์ต่อออนซ์โคเม็กซ์บวกเพิ่มขึ้นไปราคาอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญ สี่สิบ เซนต์นะครับทำนิวไฮปิดในแดนบวกติดต่อกันเป็นวันที่ เก้า นะครับเพราะว่า นักลงทุนซื้อทองคำระหว่างรอผลการประชุมเฟดนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเฟดคงดอกเบี้ยแล้วดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงมาก็เป็นอีกปัจจัยที่หนุนเหมือนกันทำให้ดัชนีดอลลาร์ลดลงไป ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ เก้าสิบสามจุดสี่เจ็ด นะครับ ราคาทองคำบ้านเรากันบ้างเช้าวันนี้ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำนะครับบวกเพิ่มขึ้นมาบาทละ ห้าสิบ บาทครับทองคำแท่งขายออก สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทและทองรูปพรรณขายออก สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำ
ค่ะ
ในขณะที่เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาอยู่ สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับตลาดการเงินรับข่าวเฟดคงดอกเบี้ยหุ้นสหรัฐฟื้นเงินบาทถึงแม้ว่าจะถูกแรงกดดันจากแรงเทขายทองคำและการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์แต่ว่าก็ยังแข็งค่าแต่ว่าช้านะครับมองกรอบเงินบาทวันนี้ไว้ สามสิบเอ็ดบาทสามสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ
อืม ค่ะ ทองคำยังสูงลิ่วเลยนะคะแต่หุ้นไทยแทบไม่ไปไหนเลยนะเมื่อวานนี้งั้นวันนี้มาดูกันนะคะปัจจัยบวกปัจจัยลบที่อาจจะเป็นไปได้นะคะสนับสนุนหุ้นไทยวันนี้ก็คือเฟดมีมติตามคาดนะคะคงดอกเบี้ยทำให้ตลาดหุ้นดาวโจนส์ปรับตัวขึ้นนะคะจากที่พาเวลบอกว่าจะใช้มาตรการสนับสนุนเศรษฐกิจสหรัฐต่อไปค่ะสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐลดลงเกินคาดด้วยราคาน้ำมันเลยขยับขึ้นนะคะดอลลาร์อ่อนค่าช่วงนี้แล้วก็ยังมีการเก็งหุ้นเป็นรายตัวนะคะจากการประกาศผลประกอบการไตรมาสสองบ้านเราค่ะ
อืม ปัจจัยลบนะครับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลกใกล้ถึง สิบเจ็ด ล้านรายแล้วตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐก็ยังเป็นปัจจัยถ่วงอยู่ราคาทองคำก็ทำนิวไฮอย่างต่อเนื่องเปรียบเทียบชั่งน้ำหนักกันดูนะครับบวกและลบนะครับ อีกเรื่องที่สำคัญคือการที่เราได้คนผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ครม.มีมติแต่งตั้งคุณเศรษฐพุฒิ
ค่ะ
สุทธิวาทนฤพุฒิเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนที่ ยี่สิบสี่ นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบอกว่าที่ประชุมครม.มีมติแต่งตั้งนายเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิกรรมการในคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.และเป็นที่ปรึกษาเศรษฐกิจของนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับแต่งตั้งเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่ตามที่คณะกรรมการสรรหาเสนอพิจารณาความเหมาะสมจากคุณวุฒิคุณสมบัติการแสดงวิสัยทัศน์ซึ่งคุณเศรษฐพุฒิได้คะแนนมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่สามารถจะกำหนดว่าจะเลือกใครแต่มองว่าคุณเศรษฐพุฒิเป็นคนรุ่นใหม่จะเข้ามาช่วยงานได้ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจและก็สนับสนุนการทำงานต่อไปนะครับ คุณเศรษฐพุฒิจบปริญญาเอกด้านเศรษฐศาสตร์ปริญญาโท Economics จาก Yale University ของสหรัฐอเมริกาประวัติการทำงานเป็นนักเศรษฐศาสตร์ธนาคารโลกที่สหรัฐแล้วก็ถูกดึงมาอยู่ในตำแหน่งผู้อำนวยการร่วมสถาบันวิจัยนโยบายการคลังในช่วงที่ประเทศไทยต้องกู้เงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ ผู้อำนวยการร่วมสวคในขณะนั้นก็คือคุณวิรไทยสติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ที่กำลังจะครบวาระตำแหน่งในสิ้นเดือนกันยายนนี้ คุณเศรษฐพุฒิเคยเป็นกรรมการผู้อำนวยการของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัดเป็นผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่สายงานวิจัยและข้อมูลสารสนเทศตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะสายตลาดทุนก็เคยอยู่เคยอยู่ตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะคะอ่าค่ะ
ครับ
ทางเลขาธิการสมาคมธนาคารไทยค่ะคุณกอบศักดิ์ดวงดีก็บอกว่าดรเศรษฐพุฒิเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในวงการธนาคารไทยและก็ยังเป็นคณะกรรมการกนง.ด้วยจึงเชื่อว่าจะเข้ามาดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะภารกิจเร่งด่วนเรื่องมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า และการดูแลเสถียรภาพระบบการเงินของไทยค่ะโดยภาคธนาคารเองก็มีความเชื่อมั่นและพร้อมสนับสนุนการทำงานกับผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่ค่ะ
มีคำแนะนำจาก Tisco Wealth นะครับธีมการลงทุนในช่วงที่เหลือของปีไปดูกันหน่อยว่าเขาแนะนำยังไงบ้างนะครับคุณณัฐกฤตเหล่าทวีทรัพย์หัวหน้าที่ปรึกษาการลงทุนของ Tisco Wealth ธนาคาร Tisco บอกว่าปัจจัยเสี่ยงที่มีต่อตลาดหุ้นในช่วงที่เหลือของปีนอกจากโควิด สิบเก้า ก็ยังมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐสงครามการค้าจีนสหรัฐที่ตึงเครียดมากขึ้นแต่หุ้นก็ยังเป็นการลงทุนที่น่าสนใจโดยเฉพาะในช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำสภาพคล่องสูงและการที่เฟดทำ คิว อี อย่างต่อเนื่องแนะนำการจัดพอร์ตการลงทุนช่วงนี้นะครับถ้ารับความเสี่ยงได้สูงหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เงินสด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทองคำ สิบเปอร์เซ็นต์ แนะให้ลงทุนหุ้นต่างประเทศในกลุ่มเมกะเทรนด์ครับอย่างเช่นกลุ่มเทคโนโลยีกลุ่ม healthcare ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแนวโน้มการเติบโตดีและก็ผลตอบแทนดีกว่าหุ้นไทยในปัจจุบันด้วยครับ
ถัดมามาดูหุ้นสื่อนะคะอย่างอสมทมีการประชุมผู้ถือหุ้นไปเมื่อวานนี้นะคะอสมทยังเดินหน้าอุทธรณ์มติกสทช.เคาะเงินเยียวยาคลื่น
ครับ
สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์เอาบรรยากาศมาฝากกันก่อนนะคะก็มีการสแกนอุณหภูมิให้ใส่หน้ากากอนามัยจัดระยะห่างแบบ Social Distancing กันค่ะ เริ่มด้วยคุณเขมทัศน์พลเดชกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนเผยว่าได้มีการพูดคุยพร้อมชี้แจงกับผู้ถือหุ้นหลายประเด็นโดยเฉพาะการดำเนินการเกี่ยวกับการคืนคลื่นความถี่ สองพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ยืนยันไม่เคยพูดให้มีการแบ่งสัดส่วนเงินเยียวยาจากการเรียกคืนคลื่นระหว่าง MCOT และบริษัท Playwork จำกัดซึ่งเป็นคู่สัญญาในการบริหารเนื้อหาและการตลาดโครงการโทรทัศน์บอกรับสมาชิกแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยได้ชี้แจงไปกับกสทช.หลายครั้งค่ะเกี่ยวกับการเรียกคืนคลื่นความถี่ซึ่งได้ยืนยันมูลค่าเสียโอกาสที่ ห้าหมื่น ล้านบาทกสทช.ไม่เคยสอบถามเลยว่าต้องการได้รับเงินเยียวยาเท่าใดมีแต่เพียงขอให้ส่งประมาณการรายได้และกำไรของโครงการให้เท่านั้นซึ่งอสมทได้ส่งประเมินรายได้รวมในการประกอบกิจการเป็นเวลา สิบห้า ปีไว้ที่ สองแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาทตลอดเวลาที่ผ่านมายืนยันมูลค่าความเสียหายที่แจ้งไปโดยตลอดนะคะและไม่เคยยอมรับมูลค่าเงินเยียวยาตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดทั้งนี้ได้ดำเนินการอุทธรณ์มตินี้ต่อกสทช.และขณะนี้บริษัทอยู่ระหว่างการฟ้องร้องดำเนินคดีกสทช.ต่อศาลปกครองภายใน เก้าสิบ วันค่ะ
มาดูต่อกันด้วยศัพท์ลงทุนนะครับ ทบทวนเครื่องหมาย S กันต่อวันนี้ เอ็กซ์ เอ็น หรือว่า excluding capital return ผู้ซื้อไม่มีสิทธิ์ในการรับเงินคืนจากการลดทุนนะครับ
มารู้จัก พี วี ดี Space by Set นะคะนี่คือแหล่งรวมสื่อความรู้ออนไลน์ตอบโจทย์ทุกเรื่องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่า Provident Fund พี วี ดี นะคะที่จำเป็นสำหรับมนุษย์เงินเดือนไขข้อข้องใจต่างๆมีสื่อความรู้เกี่ยวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่หลากหลายฝากคำถามไว้ก็ได้ถ้าใครนะคะอยากเข้าใจเรื่องนี้เพิ่มเติมไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเข้าไปดูตาม คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยค่ะหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เอดูเคชั่น ค่ะ
เราพักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันเรื่องกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโรงไฟฟ้ากลุ่มน้ำตาลคอนบุรีกันนะครับ คุณนักลงทุนที่กำลังสนใจหรือว่ารอเรื่องกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานวันนี้เรามีรายละเอียดของกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
โรงไฟฟ้ากลุ่มน้ำตาลคอนบุรีหรือว่า เค บี เอส พี ไอ เอฟ มาฝากกันนะครับกองทุนนี้วงเงินไม่เกิน สองพันแปดร้อย ล้านบาทดำเนินการโดยบริษัทผลิตไฟฟ้าคอนบุรีจำกัดน่าสนใจยังไงบ้างเป็นทางเลือกในการลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอแค่ไหนยังไงบ้างผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณอิสระถวิลเติมทรัพย์กรรมการของบริษัทน้ำตาลคอนบุรีจำกัดมหาชนและคุณชวินดาหานรัตนกูลกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนเราไปฟังพร้อมๆกันนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับคุณอิสระครับคุณชวินดาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาขอข้อมูลเรื่องกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโรงไฟฟ้ากลุ่มน้ำตาลคอนบุรี เค บี เอส พี ไอ เอฟ นะครับ ก่อนอื่นผมรบกวนคุณอิสระก่อน ขอขอภาพรวมก่อน
ครับ
ธุรกิจของ เค บี เอส ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ได้ครับก็ เค บี เอส ก็ก็คือน้ำตาลคอนบุรี
ครับ
นะฮะเราก็จะตั้งมาแล้วประมาณ ห้าสิบห้า ปีนะครับแล้วก็เมื่อสักประมาณ แปด ปีก่อนเนี่ยก็ได้ มีการร่วมทุนกับทาง ญี่ปุ่นก็คือทางมิตซุย
ครับ
นะครับและตอนนี้ทุนจดทะเบียนก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยล้านบาทนะครับ การทำโรงงานน้ำตาลเนี่ยเราจะต้องมี ทางส่วนเขาเรียกว่าทางทาง boiler นะครับซึ่ง boiler เนี่ยก็เอาไว้ผลิต ไฟฟ้าแล้วก็ไอน้ำ
ครับ
นะครับซึ่งสอง ส่วนนี้เนี่ยก็จะมาอยู่กับเป็นบริษัทลูกของ เค บี เอส นะครับ
ครับ
ซึ่งก็คือว่า เค พี พี
เค พี พี
เรียกว่า เค พี พี นะครับ แล้วก็ เค พี พี เนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะส่ง ไฟฟ้าเนี่ยมาให้ทางโรงงาน
อืม
นะครับแล้วก็ steam มาให้ทางโรงงาน
ครับ
และนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ขายไฟฟ้าเนี่ยให้กับทาง อี แก ที นะครับ
อืม
แล้วก็เมื่อสองปีที่ผ่านมานี้เนี่ยเราก็ได้เริ่ม ที่จริงๆเราก็เคยขายมาแล้วนะครับขายให้ทาง
ครับ
ที อี เอ
อืม
นะครับซึ่งก็จะมี contract อีกสอง contract ก็คือแปดเมกะวัตต์ซึ่ง เราก็ได้ทำตรงนี้มาเนี่ยก็มาเก้าปี
อืม
นะครับซึ่งทางตอนที่เราขายกับให้ทาง อี แก ที นี้เนี่ยเราก็ขายมาประมาณห้าปีกว่าแล้ว
ครับ
นะครับเราก็ยังเหลือ life ของ contract ที่ยี่สิบสองเมกะวัตต์เนี่ย
อืม
ก็ยังเหลืออีกประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปี
ครับ
ครับและอันนี้ก็คือ โดยภาพโดยรวมนะฮะของ
อืม
เค บี เอส และก็ เค พี พี
ครับ
ส่วน กองทุนที่เรากำลังพูดถึงนี้นะฮะ
ครับ
ก็คือมาจาก เค พี พี นี่แหละ
อืม
นะครับซึ่ง เค พี พี เนี่ยก็จะมี contract ที่ขายทาง อี แก ที แล้วก็ขายทางโรงงาน
ครับ
ซึ่ง รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยที่ขายจากสอง สอง สองรายการเนี่ยนะครับก็มาเป็นมาเข้ามาอยู่ใน กองทุนนี้
กองทุนนี้
ครับ
อืม ตัวตัว เค บี เอส พี ไอ เอฟ ตัวที่ว่ากองทุนที่ว่าตัวนี้เนี่ย เงินลงทุนที่ที่เราจะได้และจะไปขยายธุรกิจต่อเนี่ย เล็งไว้วางแผนไว้ยังไงบ้างครับคุณอิสระ
ครับก็คือ เรามีแผนงานที่จะของทาง เค บี เอส เนี่ยเรากำลังจะขึ้นโรงงานใหม่
ครับ
นะครับที่สีคิ้วนะครับ
อืม
มี การผลิตเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ตันต่อวัน
ครับ
นะครับแล้วก็ในโรงงานนี้เนี่ยก็จะต้องมี หน่วยไฟฟ้าเช่นกันเพราะว่าโรงงานน้ำตาลกับไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้อง
อืม ต้องคู่กัน
ต้องคู่กันนะครับก็เงินที่จะได้มาเนี่ยก็จะมาลงทุนตรงนี้
ครับ
นะครับซึ่ง ในอนาคตเนี่ยเราก็กำลังขอ ทางรัฐบาลนะฮะถ้ามีการเปิด สายส่งอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เราก็อนาคตเนี่ยเราก็จะเอาตรงเนี้ย ที่อยู่ที่สีเขียวเนี่ย
อืม
ก็นำมาขายให้กับทาง อี แก ต่อ
อืมครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของของกองทุนนี้ครับ
ครับ ผมขยับไปที่คุณชวินดาไปที่ เค แทม บ้างอยากสอบถามถึงตัวโครงสร้างของตัว เค บี เอส พี ไอ เอฟ หน่อยว่าในรายละเอียดเป็นยังไงบ้างน่าสนใจแค่ไหนมีมุมอะไรที่นักลงทุนควรต้องทราบบ้างครับพี่
ขอบคุณค่ะ จริงๆต้องบอกว่าโครงสร้างของกองทุนโรงไฟฟ้านะคะเป็น ไอ เอฟ เอฟ หรือ Infrastructure Fund เนี่ยจะเป็นโครงสร้างปกติ
ครับ
ที่เรา รับทรัพย์สินหรือว่าทรัพย์สินในรูปแบบอะไรก็ตามเข้ามาในกองทุน ตอนนี้กองนี้เรารับทรัพย์สินมาจากทางด้าน เค พี พี
ครับ
นะคะแล้วโดยที่มี เค แทม เองเป็น Fund Manager มีธนาคารกรุงศรีอยุธยาเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ ก่อนเข้ากองทุนเนี่ยเราต้องมีการทำ due diligence ทั้งหมด สี่ เรื่อง ทรัพย์สินที่ไปลงทุนคืออะไรนะคะ ทรัพย์สินที่ไปลงทุนต่อยอดจากคุณอิสระนะคะ เราต้องเรียกว่าส่วนแบ่งในการรับรู้รายได้นะคะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของสัญญาการขายไฟ
อืม
ซึ่งสัญญาการขายไฟนี่มีอยู่สองสัญญาที่กองทุนรับมา
ครับ
คือสัญญาที่ขายให้กับ อี แก หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ครับ
ยี่สิบสอง เมกะวัตต์ อีกสัญญาหนึ่งเป็นการสัญญาทำกับ เค บี เอสนะคะ
อืม
ในการรับซื้อไฟของเราไป ซึ่งสามจุดห้า
ครับ
เมกะวัตต์ รวมเป็น ยี่สิบห้าจุดห้า เมกะวัตต์ แต่ ยี่สิบห้าจุดห้า เมกะวัตต์เนี่ยเรารับรู้มาเพียง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะอันนี้คือโครงสร้างของของกองทุน
ครับ
โรงไฟฟ้านี้นะคะทีนี้ถามว่าจุดเด่น
อืม อ่าอะไรคือสิ่งที่น่าสนใจ
จุดเด่นของ เพราะว่าเรารับรู้รายได้ หรือพูดภาษาง่ายๆคือ top line บรรทัดบนคือรายได้อย่างเดียวนะคะ
อืม
รายได้อย่างเดียวเนี่ยดีตรงที่ว่าทำให้รายได้ของกองทุนจะคงค่อนข้างนิ่ง
ครับ
ค่อนข้างมีความผันผวนต่ำเรามีการ structure ให้ วัตถุดิบนี้เพียงพอในระยะเวลา ยี่สิบ ปีเหตุผล เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีสัญญาอีกสัญญาหนึ่งกับทาง เค พี พี ว่าจะต้อง provide หรือจัดหาวัตถุดิบ ในการผลิตไฟฟ้าหรือกากอ้อยเนี่ยอย่างน้อยต้องไม่ต่ำกว่า หกแสน ตันต่อปี ซึ่งจริงๆคุณอิสระเคยพูดมาแล้วว่า ความเสี่ยงสูงสุดในการที่จะมีกากอ้อยน้อยมากในภาวะแห้งแล้งเนี่ย มันคือ สี่สิบ ปีใช่ไหมคะ สี่สิบ ปี
โอกาสมันน้อยมากอืม
น้อยมากซึ่งตรงนั้นตอนที่ สี่สิบ ปีแห้งแล้งที่สุดเนี่ยอ้อยมันมีประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตัน
ครับ
เพราะนั้นการสัญญาว่าจะให้เรา หกแสน นี่ไม่ถือว่าเยอะ
อืม
เราเรียกว่ามี cushion ในการที่จะมีตัวเขาเรียกว่าวัตถุดิบในการที่จะผลิตไฟฟ้าให้เราขายให้กับ อี แก ได้อย่างเพียงพอ
ครับ
นะคะกองทุนนี้สวยอีกอย่างหนึ่งคือตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าในอนาคตกองทุนนี้ทางด้าน เค บี เอส สร้างโรงงานเสร็จแล้วนี่เรามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปลงทุนในส่วนเพิ่มจากกองทุนนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ พูดถึงความน่าสนใจไปแล้ว มีความเสี่ยงอะไรที่นักลงทุนควรต้องทราบด้วยไหมครับ
ต้องบอกว่ากองทุนนี้ขนาดประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านนะคะ
อืม
ถามว่ารายได้หรือผลตอบแทนนี้ค่อนข้างดูโอเคอยู่แต่ขณะเดียวกันตัว
ครับ
สองพันแปดร้อย ล้านนี่ถือว่าเป็นกองที่จะว่าเล็กมากก็ไม่ได้เล็กมาก แต่ว่าใหญ่ไหมก็ไม่ได้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเรื่องสภาพคล่องอาจจะเป็นประเด็นนะคะ แต่ถ้าแลกกับไอ้ตัวผลตอบแทนที่เราคาดการณ์ว่าต่อปีที่นักลงทุนจะได้คืนไปเนี่ย เราคาดหวังว่านักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนในกองนี้จะเป็นนักลงทุนระยะยาว และได้ enjoy ในการลงทุนต่อเนื่องไป
อืม
รายได้นะคะเขาเรียกว่าเงินผลตอบแทนที่นักลงทุนจะได้คืนไปมีอยู่สองส่วนรวมเป็น แปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับ
ซึ่งเป็นเงินปันผลประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่านิดหน่อย แล้วก็ในส่วนซึ่งเป็นสภาพคล่องส่วนเกินอีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่า
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น รวมแล้วนี่ก็จะเป็น แปดจุดเก้าห้า นะคะทีนี้เวลาเราพูดถึงผลตอบแทนปีแรกเราก็ต้องพูดถึง
อืม
ไอ อาร์ อาร์ ด้วย
ครับ
ก็คือผลตอบแทนภาย ผลตอบแทนภายในนะคะ ซึ่ง เวลาเราคำนวณให้กับนักลงทุนสถาบันเนี่ยจะได้ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีจะได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าดูโอเคไหมกับ
ครับ
แปดจุดเก้าห้า all in รวมเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสวยงามอยู่สำหรับนักลงทุนนะคะ
ครับ ผมกลับมาที่คุณอิสระครับ อยากจะฝากอะไรถึงนักลงทุนที่เขาอาจจะมองหาการลงทุน ซึ่งตอนนี้เรามี เค บี เอส พี เอฟ เป็นหนึ่งทางเลือกละ อยากจะฝากอะไรถึงนักลงทุนบ้างครับ เชิญครับ
ครับก็อยากจะฝากว่า กองทุนนี้เนี่ยก็เป็นกองทุนที่ มองว่าความเสี่ยงต่ำมากนะครับแล้วก็เอาไปแต่ top line นะครับ บางท่านเนี่ยก็จะมีบอกว่าเออเป็นห่วงเรื่อง ความแพงถ้าสมมุติว่า เชื้อเพลิงน้อย
ครับ
อะไรต่างๆนี้เนี่ย ก็จะเรียนว่าไอ้ต้นทุนเนี่ยก็จะไม่ได้มารวมใน ในการแบ่งปันของกองทุนนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ อย่างที่ว่านะฮะก็คือว่ากองทุนนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะลงทุนยาวๆนะครับในช่วงเวลาที่ ดอกเบี้ยต่ำหรือเศรษฐกิจโลกเนี่ยที่ไม่ค่อยดีอย่างแบบนี้นะครับ
ครับ สุดท้ายครับคุณชวินดาอยากจะฝากอะไรถึงนักลงทุนบ้างครับ เชิญครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องบอกว่ากองนี้เนี่ยจริงๆเราเหมาะ กับใครก่อนนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่ากองทุนนี้เหมาะกับนักลงทุนที่คาดหวังผลตอบแทนค่อนข้างสม่ำเสมอนะคะมีการตอบแทนเป็นระยะเพราะนั้นจริงๆกองนี้เราจะจ่ายเงินปันผลอย่างน้อย ปีละสองครั้งซึ่งปกติเนี่ยกองประเภทที่มี cash flow หรือมีรายได้สม่ำเสมอเนี่ยเราจะจ่ายมากกว่านั้นอยู่แล้วนะคะอันนี้คือสิ่งที่นักลงทุนต้องพิจารณาถ้านักลงทุนที่คาดหวังในเรื่องที่กลับมาซื้อขายซื้อมาขายไปเนี่ยอาจจะไม่เหมาะเพราะนั้นจะเป็นนักลงทุนที่มองทุนมองการลงทุนระยะยาวจริงๆนะคะการขายนะคะ
ครับ
เราจะขายในช่วงเวลาวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้นะคะแล้วใครบ้างที่สามารถลงทุนได้นักลงทุนที่ลงทุนได้ก็จะเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะคะหน่วยละสิบบาทเพราะฉะนั้นทุกคนจะได้จัดสรรครบหมดเราเรียกว่าวิธีการจัดสรรแบบ small lot first เราสามารถซื้อขายผ่าน ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขาแม้กระทั่งออนไลน์
ครับ
ซึ่งเราเรียกว่า Money Connect นะคะต้องเรียนนิดนึงว่ากองนี้ความสวยงามอีกอันหนึ่งก็คือว่า นักลงทุนที่เป็นบุคคลธรรมดานะคะ ตามกฎหมายเองบอกว่าถือสิบปีเนี่ยไม่ต้องเสีย withholding tax เพราะนั้นรายได้ที่เกิดจากการลงทุนในกองทุนนี้ก็จะ คืนให้กับนักลงทุนเต็มเต็มเต็มไปเลย
ขอบคุณมากครับคุณอิสระครับ ขอบคุณคุณชวินดานะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
และอีกหนึ่งตัวน้องใหม่นะคะที่กำลังจะเข้ามาอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้คือหุ้นในตลาด
ครับ
เอ็ม เอ ไอ วันนี้หุ้นน้องใหม่คือ เอส ไอ ซี ที บริษัท Silicon Craft Technology จำกัดมหาชนนะคะนำหุ้นสามัญร้อยล้านหุ้นค่ะ มาออก ไอ พี โอ หุ้นละ หนึ่ง บาท <coughs> ขออภัยค่ะ หนึ่งบาท สามสิบแปด สตางค์นะคะ เข้า เอ็ม เอ ไอ วันนี้ในกลุ่มเทคโนโลยีใช้ชื่อย่อว่า เอส ไอ ซี ที เขาประกอบธุรกิจออกแบบวิจัยและพัฒนาวงจรรวมนะคะ
ครับ
Integrated Circuit Design หรือ Microchip และว่าจ้างผลิตเพื่อจำหน่ายให้กับลูกค้าในแบรนด์ เอส ไอ ซี ขายไปหลายประเทศทั่วโลกเลยค่ะ
ก็มีแผนจะนำเงินไปที่ได้จากการระดมทุน ไอ พี โอ ไปใช้ในการต่อยอดการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีหลักนะครับก็ลงจะลงทุนในเครื่องมืออุปกรณ์ลงทุนหรือว่าร่วมลงทุนในบริษัทที่มีนวัตกรรมส่งเสริมธุรกิจของบริษัทและใช้เป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจด้วยนะครับ
ค่ะ
ปิดท้ายดูหุ้นเอเชียกันหน่อยครับเช้าวันนี้นิเกอินะครับบวกขึ้นมาได้นิดนึงครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด จุดหรือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตลาดอื่นๆก็สลับสลับกันนะครับเห็นมีทั้งบวกแล้วก็ลบเซี่ยงไฮ้ติดลบไปได้ติดลบไปประมาณสามจุดนะครับฮั่งเส็งบวกขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าจุดแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ
อืม
ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ แล้วพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่นะคะ นาทีลงทุน เก้าโมงครึ่งค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ